สวัสดีครับแฟนๆชาว Car2Day ทุกท่านครับสำหรับปี 2024 นี้หรือว่าปีมังกรนับเป็นอีกหนึ่งปีที่มีความท้าทายนะครับกับความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจและก็สถานการณ์โลกที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาค่ายรถยนต์สวมบทบาทเป็นเสี่ยสั่งลุยจ่อส่งรถยนต์รุ่นใหม่สู่ท้องตลาดอย่างเต็มรูปแบบนะครับทั้งรถยนต์สันดาปรถยนต์ลูกผสมและก็รถยนต์ไฟฟ้าล้วนเพื่อเป็นอีกหนึ่งที่จะช่วยผลักดันให้ยอดขายรุ่งโรจน์ฟื้นจากความซบเซาให้ดีกว่าปีกระต่ายนะครับและก็เพื่อตอบโจทย์ความต้องการทุกความต้องการทาง car2day จึงรวบรวมแล้วก็คาดการณ์กับรถยนต์ที่จะเปิดตัวในปี 2024 นี้มาให้ชมกันครับ เริ่มต้นกันที่รถไฟฟ้าแบรนด์จีนอย่างเจ้าไอออนนะครับหลังจากทำตลาดในไทยจนมีชื่อเสียงค่อนขอนในเรื่องของราคาที่รับไม่ได้จนกระทั่งต้องแก้เกมด้วยการปรับลดราคาถึง 2 ครั้งด้วยกันและล่าสุดกับราคาใหม่ของเจ้า AION Y Plus 490 Premium ในราคา 995,900 บาทครับและปีนี้จะนำรุ่นท็อปอย่างเจ้า 550 Ultra ที่มาพร้อมกับมอเตอร์เดียวขับเคลื่อนล้อหน้าที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 204 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 225 นิวตันเมตรกับแบตเตอรี่ ternary ลิเธียมขนาด 68.3 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับวิ่งไกลสูงสุดอยู่ที่ 550 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน NEDC ในราคา 1,299,900 บาทมาทำตลาดต่อจากรุ่น 490 Premium นั่นเองและพร้อมนำรุ่นอื่นมาเปิดตัวอย่าง Hyper GT นั่นเองครับเก๋งไฟฟ้าประตูปีกนกที่มีให้เลือกด้วยกัน 3 รุ่นที่ขับเคลื่อนล้อหลังด้วยขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวกับแบตเตอรี่ NMC ขนาด 60 กิโลวัตต์ชั่วโมงให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 245 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 355 นิวตันเมตรครับทำอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อยู่ที่ 5.6 วินาทีและวิ่งไกลสูงสุดตามมาตรฐาน NEDC ต่อการชาร์จ 1 ครั้งคือ 500 กิโลเมตรนั่นเองครับและรุ่นแบตเตอรี่ 70 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับให้กำลังแรงม้าแรงบิดสูงสุดเท่ากันแต่ว่าสามารถวิ่งได้ไกลกว่าอยู่ที่ 540 กิโลเมตรและรุ่นท็อปสุดใช้ขนาดแบตเตอรี่ 80 กิโลวัตต์ชั่วโมงให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 339 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 434 นิวตันเมตรทำอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อยู่ที่ 4.9 วินาทีครับและวิ่งไกลสูงสุด 640 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งและปีนี้เตรียมส่งมอบกับเจ้า Hyper SSR ครับหลังจากที่เปิดตัวในช่วงปีกายที่ผ่านมากับซุปเปอร์คาร์ประตูปีกนกตัวแรงที่ผสมผสานงานดีไซน์จากรถดังจากแดนประดิบอย่างเจ้า Honda NSX Generation ที่ 2 กับ Tesla Roadster มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 1,224 แรงม้าและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 1,230 นิวตันเมตร ทำอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อยู่ที่ 2.3 วินาที ในขณะที่อีก 2 รุ่นสามารถทำความเร็วสุดๆ ได้อยู่ที่ 1.9 วินาทีครับ พร้อมกับชุดแบตเตอรี่นิกเกิลแมงกานีสโคบอลต์ขนาด 74.69 กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งสามารถวิ่งระยะทางได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ 506 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน CLTC ค่าย BMW ปีนี้คาดว่าจะส่ง BMW Series 5 Series Generation ที่ 8 มาทำตลาดในไทยนะครับ ซึ่งคราวนี้มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่หมด โดยถ้ามาไทยจะมีด้วยกันหลากหลายทางเลือกครับ จากพื้นฐานเครื่องยนต์สันดาปในรุ่น 530e ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 299 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตร ส่วน 520D พ่วง Mild Hybrid มาด้วยนะครับ 208 แรงม้า แรงบิดรวมอยู่ที่ 425 นิวตันเมตร และก็ลุ้นอยากให้มีรุ่น 540i X Drive นะครับ กับเครื่องเบนซินเทอร์โบใหญ่สุด 6 สูบแถวเรียง 3.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 381 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 540 นิวตันเมตร ในแบบ Mild Hybrid มาด้วย และอีกรุ่นที่อยากให้เห็นในเมืองไทยนั่นก็คือ BMW X2 Generation ที่ 2 นะครับ ที่นำพื้นฐานของ BMW X1 รหัส U11 มาใส่ขุมพลังที่หลากหลาย แล้วก็ปรับดีไซน์กลายเป็นรถสปอร์ต SUV หลังคาลาด ซึ่งมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2.0 ลิตร Twin Power Turbo 204 แรงม้าครับ แรงบิดอยู่ที่ 300 นิวตันเมตร ทำอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อยู่ที่ 7.6 วินาที พุ่งทะยานสู่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 236 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้าครับ สำหรับค่าย BYD ตอนนี้ที่ทำยอดขายติดลมบนทั้งตลาดโลกและก็ในไทยนะครับ รุ่นที่มีโอกาสจะเข้ามาขายมากที่สุดคือ BYD Seal U นั่นเองครับ ที่ตั้งใจส่งมาท้าชกกับเจ้า Tesla Model Y ขุมพลังไฟฟ้าเดียวกับ BYD Song Plus ครับ ที่มาพร้อมด้วยกันถึง 2 รุ่น 2 ความแรง พลังมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้าพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตเริ่มกันที่รุ่น Standard Range นะครับแบตเตอรี่ขนาด 71.8 กิโลวัตต์ชั่วโมงกำลังสูงสุดอยู่ที่ 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 310 นิวตันเมตรครับ วิ่งไกลสูงสุดอยู่ที่ 420 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน WLTP ทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อยู่ที่ 9.3 วินาที รองรับการชาร์จ DC สูงสุด 114 กิโลวัตต์ ชาร์จ 30-80% ภายในเวลา 28 นาที แล้วก็ชาร์จกระแสสลับครับ AC 0-100% ได้อยู่ที่ 8 ชั่วโมง และรุ่น Extended Range นะครับ แบตเตอรี่ขนาด 87 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 218 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 330 นิวตันเมตร สามารถวิ่งได้ 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งครับทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อยู่ที่ 9.6 วินาทีครับ ชาร์จ DC ได้สูงสุด 140 กิโลวัตต์ 30-80% ภายในเวลา 29 นาที และก็ชาร์จ AC สูงสุด 11 กิโลวัตต์ครับ 0-100% ได้อยู่ที่ 8 ชั่วโมง และอีกรุ่นที่จะสอดรับกับนโยบายของภาครัฐ EV 3.5 กับการประกอบไทยเป็นครั้งแรกครับของค่าย BYD กับเจ้า BYD Dolphin ซึ่งขึ้นลายประกอบที่นิคมอุตสาหกรรม WHA ระยอง 36 และก็จะเริ่มประกอบตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้ครับ และผลิตเพื่อขายในไทย และก็ส่งออกไปยังประเทศต่างๆ ทั้งกลุ่มอาเซียนและก็ยุโรปมีกำลังการผลิตที่ 150,000 คันต่อปีอีกด้วย สำหรับอีกหนึ่งค่ายใหญ่จากจีนอย่างฉางอันนะครับ ปีนี้เปิดตัวแบรนด์ลูกแบรนด์ที่ 2 กับอวตารซึ่งประเดิมด้วยอวตาร 11 SUV ทรงคูเป้ที่จะมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงและชุดแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน ternary นะครับ ซึ่งมีทั้งการขับเคลื่อนล้อหลังแบบมอเตอร์เดียว แล้วก็ขับเคลื่อน4ล้อแบบมอเตอร์คู่ โดยรุ่นมอเตอร์ล้อหลังจะมีให้เลือกอีก 2 รุ่นด้วยกันนะครับ คือ Standard Range แบตเตอรี่ 90.38 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 313 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 370 นิวตันเมตร วิ่งไกลสูงสุด 600 ถึง 630 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน CLTC ครับ และยังสามารถทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อยู่ที่ 6.6 วินาทีนะครับ ส่วน top speed ทำได้ถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชาร์จกระแสตรง DC กำลังสูงสุดอยู่ที่ 240 กิโลวัตต์ 0 ถึง 80% เนี่ยภายในเวลา 25 นาทีครับ และชาร์จกระแสสลับ AC 0 ถึง 100% กำลังไฟสูงสุด 11 กิโลวัตต์ น้อยกว่า 10.5 ชั่วโมง และรุ่น Extended Range นะครับ มอเตอร์เดี่ยวจะเพิ่มขนาดแบตเตอรี่เป็น 116.79 กิโลวัตต์ชั่วโมง แต่ความแรงยังเท่ากับรุ่น Standard Range นะครับ แต่สามารถวิ่งได้ไกลขึ้นเป็น 705 กิโลเมตร ถึง 730 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ส่วนรุ่นขับ 4 มอเตอร์คู่จะมีรุ่น Standard Range นะครับ แบตเตอรี่ 90.38 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้กำลังรวมสูงสุดอยู่ที่ 578 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 650 นิวตันเมตร วิ่งไกลสูงสุด 555 ถึง 580 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อยู่ที่ 3.98 วินาที ส่วน top speed อยู่ที่ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ และรุ่น Extended Range นะครับ ความจุแบตเตอรี่ 116.79 กิโลวัตต์ชั่วโมง ความแรงเท่ากับรุ่น Standard Range นะครับ แต่สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ 680 ถึง 700 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ส่วนอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวิ่งได้อยู่ที่ 4.5 วินาที นอกจากนี้คาดว่าจะมีลูมินนะครับ city car ทรงปุ๊กปิ๊กที่วิ่งทดสอบในเมืองไทยแล้ว ซึ่งลูมินจะมาพร้อมกับขุมพลังมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะครับซึ่งสามารถเลือกได้ 2 ความแรง ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นแบตเตอรี่ขนาด 12.92 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 41 แรงม้า วิ่งไกลสูงสุด 155 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน CLTC และสามารถชาร์จกระแสสลับ AC ได้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ภายในเวลา 7.5 ชั่วโมง กับรุ่นแบตเตอรี่ใหญ่ความจุ 17.65 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ 210 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ชาร์จ AC ภายในเวลา 9.8 ชั่วโมง ปิดท้ายด้วยรุ่นท็อปสุด 48 แรงม้านะครับ มี 2 ทางเลือกตั้งแต่รุ่นความจุ 17.65 กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งไกลสูงสุด 205 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ และรุ่นแบตเตอรี่ 29.99 กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งไกลสูงสุด 301 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ชาร์จกระแสสลับ AC ภายในเวลา 9.5 ชั่วโมง ทุกความแรงให้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 101 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ อัตราเร่ง 0-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้อยู่ที่ 6.5 วินาที สำหรับค่ายเชอรี่ปีนี้เราได้ต้อนรับกับแบรนด์ลูกอีก 2 แบรนด์ทั้งโอมาดะและก็เจโคนะครับ โดยเริ่มกันที่เดือนกุมภาพันธ์กับการแนะนำโอมาดะ 5 EV ท้าชนกับ BYD Atto 3 ซึ่งมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้าแบตเตอรี่ 61 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 340 นิวตันเมตร โดยวิ่งไกลสูงสุด 430 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน WLTP ทำอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อยู่ที่ 7.6 วินาที ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ รองรับการชาร์จ AC สูงสุด 9.9 กิโลวัตต์ และชาร์จกระแสตรง DC รองรับการชาร์จสูงสุด 80 กิโลวัตต์ 30-80% ภายใน 35 นาทีครับ มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ถึง 10 โหมดด้วยกันนะครับ และก็ยังรองรับ V2L หรือว่า Vehicle to Load นั่นเอง ส่วนเจ้า Jaecoo 7 นะครับนำพื้นฐานของ Chery Explore 06 มาใช้ พร้อมกับขุมพลัง Plug-in Hybrid เบนซินเทอร์โบขนาด 1.5 ลิตร มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้า แบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียม ternary 17.27 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับ เมื่อทำงานร่วมกันจะได้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 326 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 545 นิวตันเมตร วิ่งไกลสูงสุดในโหมดไฟฟ้าล้วนได้อยู่ที่ 110 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 3 สปีด DHT นะครับ มีโหมดการทำงานด้วยกัน 9 โหมด ซึ่งรุ่นนี้มีแนวโน้มสูงที่จะเข้าไทย และยังมีโอมาดะ 5 HEV เครื่องยนต์ที่เป็นไฮบริดมาเสริมทัพอีกด้วย ด้าน Ford ที่ลือกันว่าจะมี Ford Everest เครื่องยนต์ V6 3.0 ลิตรเข้ามาด้วยนั้น จับตากันดูต่อไปครับว่าจะมาไหม กับดีเซลเทอร์โบ V6 เทอร์โบเดี่ยวในตระกูลของ Lion พิกัด 3.0 ลิตร Power Stroke นะครับ ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 250 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 600 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด พร้อมกับระบบขับเคลื่อน4ล้อ Full Time 4 Wheel Drive แบบ e-Shifter นอกจาก Ford Everest แล้วปีนี้เตรียมลุ้นการมาของม้าป่าเจนใหม่ Ford Mustang Generation ที่ 7 ที่ดีไซน์ใหม่หมดนะครับ แต่ยังรักษาความคลาสสิกไว้เช่นเคย กับขุมพลังเดิม V8 5.0 ลิตร 466 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 569 นิวตันเมตร รวมถึงเบนซินเล็ก EcoBoost GTDI นะครับ ขนาด 2.3 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 314 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 476 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด ซึ่งก็คือรุ่น 10R80 Select Shift นะครับ รุ่นเดียวกันที่ใช้ในกระบะของ Ford Ranger ที่ทำตลาดในบ้านเรา ถึงคิวของค่าย GWM นะครับที่มีการประกอบรถไฟฟ้ารุ่นแรกในไทยกับ Ora Good Cat น้องเหมียวแสนดีสุดน่ารัก กับกระบะรุ่นแรกของค่ายอย่างเจ้าโพเออร์ที่วิ่งทดสอบในไทยหลายครั้งแล้วนะครับ ก็มีลุ้นว่าจะเปิดขายภายในปีนี้ด้วย ในส่วนของกระบะโพเออร์อาจจะยกขุมพลังมาจากเจ้าแทง 500 HEV นะครับ เครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตร รหัส E20NA หรือรหัส GW4N20 HEV ให้กำลังแรงม้ารวมสูงสุดมากถึง 350 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 648 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ DHT 9 สปีดนะครับ รองรับระบบการขับเคลื่อนที่หลากหลายพร้อมกับโหมดการขับขี่สูงสุดถึง 11 รูปแบบนะครับ ซึ่งต้องมาลุ้นกันว่าจะมาตามคาดหรือไม่ มาถึงค่าย Honda นะครับที่ถือว่าเป็นค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นค่ายแรกที่เปิดสายการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในไทยอย่างเป็นทางการ เจ้า Honda EN1 นะครับ SUV ไฟฟ้าที่นำพื้นฐานจาก Honda HR-V มาแปลงกายเป็นรถไฟฟ้าล้วนจากแพลตฟอร์ม EN Architecture F พร้อมขุมพลังไฟฟ้าล้วนขับเคลื่อนล้อหน้ายกชุดมาจาก Honda ENY1 หรือว่า Honda ENS1 นั่นเองนะครับที่มีมอเตอร์ไฟฟ้าถึง 3 ตัว พร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมความจุ 68.8 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้พละกำลังสูงสุด 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 310 นิวตันเมตร วิ่งไกลสูงสุด 412 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน WLTP ทำอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อยู่ที่ 7.6 วินาทีครับ และทำ top speed ได้สูงสุดอยู่ที่ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังสามารถชาร์จไฟ DC สูงสุด 78 กิโลวัตต์ ชาร์จ 0 ถึง 80% ภายในเวลา 46 นาที และชาร์จ AC ได้ 11 กิโลวัตต์ครับ ชาร์จ 10 ถึง 80% ภายในเวลา 6.45 ชั่วโมง เจ้า Honda EN1 จะผลิตที่โรงงาน Honda โรจนะจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เตรียมเปิดตัวแล้วก็ช่องทางจำหน่ายให้ทราบอีกครั้งในช่วงของไตรมาสแรกในปีนี้ ค่าตัวคาดเริ่มต้นอยู่ที่ 1.1 ล้านบาทครับ และยังจับตาดูว่าภายในปีนี้จะเปิดตัว Honda City Hatchback รุ่นปรับโฉมด้วยหรือไม่ สำหรับค่ายฮุนไดปีนี้อาจจะนำ Ioniq 6 มาขายอย่างจริงจังนะครับ ซึ่งมี 2 รุ่นให้เลือกด้วยกัน ด้วยความจุแบตเตอรี่เดียวกันที่ 77.4 กิโลวัตต์ชั่วโมง โดยจะมีทั้งรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวนะครับ ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 228 แรงม้า พร้อมกับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งสูงสุด 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อยู่ที่ 7.4 วินาทีครับ และทำความเร็วสูงสุดได้อยู่ที่ 185 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งไกลสูงสุด 614 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน WLTP และรุ่นมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับที่แรงสูงสุดถึง 325 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 605 นิวตันเมตร อัตราเร่งสูงสุด 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อยู่ที่ 5.1 วินาที และทำ top speed ได้เท่ากับรุ่นขับหลังครับ 185 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่วิ่งได้น้อยกว่าที่ระยะทาง 519 กิโลเมตร มาดูต่อกันที่ค่าย Lexus นะครับ ที่อาจจะส่ง Lexus LBX SUV รุ่นล่าสุดของค่ายที่สร้างจากพื้นฐานเดียวกับ Toyota Yaris Cross เวอร์ชันยุโรป ซึ่งมาพร้อมกับขุมพลังเบนซิน Dynamic Force Hybrid พิกัด 1.5 ลิตร จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า Toyota Hybrid System 2 นะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 4.3 แอมป์ฮาวให้กำลังรวมสูงสุดอยู่ที่ 136 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 185 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ eCVT ขับเคลื่อนล้อหน้าแล้วก็ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับด้วย E4 พร้อมกับความปลอดภัย Lexus Safety System Plus คาดว่าค่าตัวไม่น่าจะเกิน 2 ล้านบาท มาถึงค่ายรถสปอร์ตสัญชาติอังกฤษอย่าง Lotus กันนะครับ ที่เตรียมส่ง Lotus Emeya เก๋งทรงสปอร์ตที่รู้จักกันในรหัส Type 133 ท้าชนกับ Tesla Model S แล้วก็ Porsche Taycan Turbo Lotus Emeya มาพร้อมกับดีไซน์ที่คล้ายกับ Lotus Eletre นะครับ บนพื้นฐานของ Sustainable Experience Architecture หรือว่า SEA จาก Geely พร้อมขุมพลังไฟฟ้าที่อาจจะยกมาทั้งหมดจาก Lotus Eletre นะครับ ที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 102 กิโลวัตต์ชั่วโมง ขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ให้ความแรงสูงสุดอยู่ที่ 918 แรงม้า พร้อมกับแรงบิด 985 นิวตันเมตร ทำความเร็วสูงสุดได้อยู่ที่ 256 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้เพียงเวลา 2.78 วินาที วิ่งไกลสูงสุด 600 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน WLTP พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ Single Speed นอกจากจะเร็วสุดๆแล้วนะครับ ยังมีการชาร์จที่เร็วมากด้วยการชาร์จ DC สูงสุดอยู่ที่ 350 กิโลวัตต์ ชาร์จ 10-80% ในเวลาสั้นๆ เพียง 18 นาทีครับ สามารถเพิ่มระยะทางในการวิ่งสูงสุด 150 กิโลเมตรภายใน 5 นาทีเท่านั้น ค่าย Mazda ห่างหายจากการปรับโฉมมานานถึง 6 ปีนะครับ ล่าสุดมาเลเซียได้ตั้งฐานการผลิต Mazda CX-5 ที่ส่งมาขายในไทย เตรียมที่จะเปิดรุ่นปรับโฉมนะครับ ก็เท่ากับว่าประเทศไทยได้อานิสงส์ไปด้วยเช่นกัน ซึ่งก็มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่พร้อมขุมพลัง Skyactiv 3 ทางเลือกเหมือนเดิมนะครับ ทั้งตัวแรงเบนซิน Skyactiv G Turbo 2.5 ลิตร 231 แรงม้า แรงบิด 420 นิวตันเมตร และดีเซลเทอร์โบ Skyactiv D ขนาด 2.2 ลิตร 190 แรงม้า และก็แรงบิด 450 นิวตันเมตร และเบนซิน Skyactiv G ขนาด 2.0 ลิตร 165 แรงม้า แรงบิด 210 นิวตันเมตรครับ นอกจากนี้มาลุ้นกันว่า Mazda CX-60 จะมาไทยหรือไม่ โปรดติดตาม MG เตรียมส่ง MG Cyberster Roadster ไฟฟ้าสายเลือดยุโรปตัวแรงนะครับ ที่ให้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งมาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ 77 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับ ในรุ่นของมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ขับเคลื่อน 4 ล้อ ที่ให้กำลังรวมแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 544 แรงม้า สามารถวิ่งระยะไกลสูงสุดอยู่ที่ 800 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และทำความเร็ว 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงต่ำกว่า 3 วินาทีเลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวแบตเตอรี่ขนาดความจุ 64 กิโลวัตต์ชั่วโมงให้กำลังแรงม้ารวมสูงสุดอยู่ที่ 314 แรงม้ามาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกด้วย นอกจากนี้อาจจะได้เห็น MG4 Electric รุ่นประกอบในไทยนะครับ ซึ่งคาดว่าจะมาพบกันในต้นปีก่อนงาน Bangkok Motor Show ปี 2024 มาต่อกันที่ค่าย Neta นะครับ หลังจากเปิดรายการผลิต Neta V2 รุ่นปรับโฉมไปกันอย่างเป็นทางการในประเทศไทยแล้ว โดยจะพบกันในต้นปีนี้ และภายในปีนี้ยังมี Global Product รุ่นใหม่อย่าง Neta X เวอร์ชันประกอบไทยที่จะตามมานะครับ ซึ่งมาพร้อมกับขุมพลัง 2 ทางเลือก นั่นก็คือรุ่น Standard Range ด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ 66 กิโลวัตต์ชั่วโมงจาก CATL นะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 163 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 210 นิวตันเมตร วิ่งไกลสูงสุดต่อการชาร์จ 1 ครั้ง 500 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC ครับ สามารถทำความเร็วสูงสุดได้อยู่ที่ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้อยู่ที่ 9.5 วินาที ชาร์จ AC จาก 20% ถึง 100% ใช้เวลาอยู่ที่ 8 ชั่วโมง แต่ถ้าชาร์จ DC 30-80% ใช้เวลาเพียง 30 นาทีครับและรุ่น Extended Range นะครับที่แรงสูงสุด 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 310 นิวตันเมตร วิ่งไกลสูงสุด 610 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ 155 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับเคลื่อนล้อหน้าครับ นอกจากนี้เรามาลุ้นกันว่าเจ้า Neta V รุ่นปรับโฉมจะมาช่วงไหนของปีนะครับ หลังโลกออนไลน์เผยภาพแบบเต็มตาโดยไม่พรางตัวที่ประเทศไทย โดยคาดว่าจะเปิดตัวในช่วงของต้นปีหน้า สำหรับค่ายนิสสันปีนี้เตรียมพบกับนิสสันนาวาร่าที่คาดว่าจะเป็นการปรับออปชั่นปรับความเท่แต่อยู่ในร่างเดิมครับ และอาจจะมีการกลับมาอีกครั้งของ MPV ชื่อดังในยุค 90 กับนิสสันเซเลน่าครับ เจเนอเรชันที่ 6 แล้วนะครับ ที่มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่หมด ทั้งตัวรถภายในและภายนอก มาพร้อมกับขุมพลังเบนซินล้วนเบนซิน 2.0 ลิตร ซึ่งตัดระบบไฮบริดทิ้งไปนะครับ ให้กำลังสูงสุดถึง 150 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 200 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Xtronic CVT และก็รุ่น e-Power พิกัด 1.4 ลิตร ที่ให้พลังรวมทั้งหมด 163 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 315 นิวตันเมตร มาพร้อมกับแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนะครับ ซึ่งต้องมาลุ้นกันว่าเราจะได้เจอกับรุ่นไหนบ้าง ค่ายซูซูกิเตรียมส่งมินิแดนยุ่นซูซูกิสวิฟต์เจเนเรชันที่ 4 แล้วนะครับ ที่ปรับหน้าตาใหม่หมดแม้จะมีความคล้ายกับเจเนเรชันปัจจุบันรหัส YED ก็ตาม แต่ในรุ่นใหม่จะยาวขึ้น 15 มิลลิเมตรครับ สูงขึ้น 5 มิลลิเมตร ความกว้างจะแคบลงที่ 40 มิลลิเมตร บนระยะฐานล้อที่ยาวเท่าเดิมซูซูกิสวิฟต์ใหม่มาพร้อมกับขุมพลังใหม่หมดนะครับ ด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบขนาด 1.2 ลิตร รหัสใหม่ Z12E ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 83 แรงม้า แรงบิดเพิ่มจากญี่ปุ่นเป็น 112 นิวตันเมตรครับ และยังมีเวอร์ชัน Mild Hybrid พ่วงแบตเตอรี่ก้อนเล็กๆ ลิเธียมไอออนขนาด 6 แอมป์ฮาว 12 โวลต์ จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กครับ Integrated Starter Generator หรือว่า ISG มาให้เลือกอีกด้วย มาถึงค่ายโตโยต้าครับ ที่ปีนี้ทุ่มสุดตัวกับการเปิดตัวรถใหม่หลายรุ่น ประเดิมด้วยไฮไลท์เด็ดอย่าง Toyota Camry Generation 9 ครับ ที่มาแบบใหม่หมดทั้งคัน โดยขุมพลังเบนซินขนาด 2.5 ลิตรครับ 2 ทางเลือก ทั้งเบนซินล้วน Dynamic Force Engine รหัส A25A FKS ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 209 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ Direct Shift 8 Speed และรุ่นเบนซินไฮบริดพิกัด 2.5 ลิตรครับ ที่ให้กำลังรวมสูงสุดอยู่ที่ 211 แรงม้า แรงบิด 221 นิวตันเมตร พร้อมกับแบตเตอรี่นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ความจุ 6.5 แอมป์ฮาวจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ECVT ครับ พร้อมกับ Sequential Shift ซึ่งในบ้านเรามีความเป็นไปได้สูงที่จะจำหน่ายแค่ไฮบริดอย่างเดียว อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจไม่แพ้กันนั่นก็คือ Toyota Corolla Cross ครับ เป็นรุ่นปรับโฉมใหม่ที่อาจจะปลดขุมพลังเดิมและใส่ขุมพลังใหม่เข้าไปเป็น Dynamic Force รหัส M20A FKS 2.0 ลิตร กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 202 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT Direct Shift 10 Speed ครับ ส่วนรุ่นเบนซินไฮบริดยังคงเดิม แต่ว่าพัฒนาพลังเพิ่มขึ้น หรือไม่ก็อาจจะใช้เครื่องใหม่ครับ Dynamic Force Hybrid รหัส M20A FXS 2.0 ลิตร ให้พลังรวมอยู่ที่ 197 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 206 นิวตันเมตร พร้อมแบตเตอรี่นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ครับ 168 เซลล์ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ eCVT นอกจากนี้ Toyota ยังมีอีกหนึ่งไม้เด็ดครับ อย่างเจ้ากระบะจอมโหด Toyota Hilux Revo GR Sport ที่งานนี้ได้อัปเกรดตัวเองให้กลายเป็นปีศาจร้ายทางเรียบ พร้อมฟาดฟันกับ Ford Ranger Raptor ซึ่งมาพร้อมกับขุมพลังดีเซล 2.0 ลิตรครับ 224 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 550 นิวตันเมตร พร้อมตัวรถที่ปรับบุคลิกให้ดิบขึ้นครับ มีการขยายมัดกล้ามในทุกส่วนให้ดูหล่อล่ำยิ่งขึ้น พร้อมขย้ำคู่แข่งอย่างเต็มกำลัง และที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ คือการกลับมาของ Toyota Prius HEV Generation ใหม่ และรถตู้หรู Toyota Majesty ที่กลับมาสู้ตลาดในเมืองไทยอีกครั้ง จะปังหรือไม่ต้องติดตาม หนึ่งเดียวในยานยนต์ไฟฟ้าจากเวียดนามครับ ที่เตรียมบุกไทยอย่าง VinFast ที่หลังจากโชว์ตัวในไทยไปแบบเงียบๆ เพื่อให้เป็นที่รู้จักยานยนต์แดนเหงียน ในอนาคต VinFast เตรียมจะทำตลาดยานยนต์ไฟฟ้าพวงมาลัยขวาในกลุ่มอาเซียนถึง 4 รุ่นด้วยกันนะครับ ได้แก่ VinFast VF5 เก๋งท้ายตัดทรงเล็กครับ VinFast VF6 Subcompact SUV VinFast VF7 Compact SUV และก็ VinFast VF E34 ครับซึ่งนับเป็นก้าวสำคัญในกลยุทธ์ทางการตลาดระดับภูมิภาคของ VinFast เลยนะครับ ในการพัฒนายานยนต์ต่อสายตาชาวโลก นอกจากนี้ยังแสวงหาพันธมิตรรายใหม่ในกลุ่มอาเซียนนะครับ ที่สนใจเพื่อขายการตลาดและก็ส่งเสริมโซลูชันที่ยั่งยืน น่าจับตาดูแล้วนะครับว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศที่ VinFast สนใจจะมาลงทุนขายหรือไม่ต้องติดตาม มาต่อกันที่ Volvo ครับ หลังจากเผยโฉมในแบบ Sneak Preview ไปในงาน Motor Expo ปี 2022 และต้องเลื่อนเปิดตัวไปในปี 2023 ปีนี้คงได้พบกับ Volvo EX90 SUV ไฟฟ้ากันสักทีนะครับ EX90 สร้างจากแพลตฟอร์ม Scalable Product Architecture หรือว่า SPA2 นะครับ ดีไซน์ล้ำหน้ากว่ารุ่นอื่นๆ เจ้า EX90 ขับเคลื่อนด้วยขุมพลังไฟฟ้าแบบมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน 4 ล้อ พร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดใหญ่ถึง 111 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับ ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 408 แรงม้า แรงบิด 770 นิวตันเมตร และยังมีตัวแรงในรุ่น Performance ที่แรงสุดๆ ถึง 517 แรงม้า พร้อมกับแรงบิด 910 นิวตันเมตร สามารถวิ่งได้ระยะทางไกลสูงสุดอยู่ที่ 600 กิโลเมตรครับ ทำอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อยู่ที่ 4.9 วินาที สามารถชาร์จ DC ซึ่งรองรับได้สูงสุดอยู่ที่ 250 กิโลวัตต์ ชาร์จ 10-80% ภายในเวลา 30 นาทีครับ และชาร์จ AC รองรับสูงสุดได้อยู่ที่ 11 กิโลวัตต์ นอกจากนี้ Volvo EX90 ยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยขั้นเทพครับ ซึ่งมาพร้อมกับเรดาร์รวมถึงกล้อง 8 ตัว เรดาร์ 5 ตัว เซ็นเซอร์อัลตราโซนิกอีก 16 ตัว และเซ็นเซอร์ของระบบเรดาร์ที่ตรวจจับคนเดินถนนได้ไกลสูงสุดถึง 250 เมตร ปิดท้ายกันด้วยรถไฟฟ้าคันจิ๋วจาก EV Primus ครับ ที่มีความเป็นไปได้สูงว่าจะส่งวู่หลิงวิงโก EV ท้ายตัดทรงน่ารักที่เพิ่งเปิดตัวที่จีนแล้วก็อินโดนีเซียมาได้ไม่นานมาทำตลาดในไทยครับวู่หลิงบิงโก EV ขับเคลื่อนด้วยขุมพลังไฟฟ้าแบบมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้าครับ ซึ่งมีให้เลือกด้วยกัน 2 รุ่นด้วยกัน คือ Long Range ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมเฟอโรฟอสเฟตหรือว่า LFP ขนาด 31.9 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 68 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 150 นิวตันเมตร วิ่งได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ 333 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC ทำความเร็วสูงสุดได้อยู่ที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ชาร์จ AC 20-100% ใช้เวลา 9.5 ชั่วโมง ชาร์จ DC 30-80% รองรับการชาร์จสูงสุดอยู่ที่ 50 กิโลวัตต์ ใช้เวลาเพียง 35 นาทีกับรุ่นท็อป Premium Range นะครับ แบตเตอรี่ขนาด 37.9 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 68 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 125 นิวตันเมตร ทำความเร็วสูงสุดได้อยู่ที่ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ วิ่งไกลสูงสุดต่อการชาร์จ 1 ครั้งคือ 410 กิโลเมตร ชาร์จ DC 30-80% ใช้เวลาอยู่ที่ 35 นาทีครับ และชาร์จกระแสสลับ AC 20-100% อยู่ในเวลา 12 ชั่วโมง และทั้งหมดนี้คือการคาดคะเนจากแหล่งข่าวต่างๆ ทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับ ซึ่งเราต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าจะมาครบตามที่คาดการไว้หรือไม่สำหรับรถรุ่นใหม่ที่จะมาทำตลาดในบ้านเราในปี 2024 นี้